สวัสดีครับวันนี้มาใส่ปลอกคอหมาครับ
ใส่แล้ว เดี๋ยวลองติดดามหูกันนะครับ งั้นลองมายืนถ่ายตรงนี้ <laughs> ตัวนี้ตัวเมียของย่านะครับนี่ ปลอกคอสีชมพู อยู่ดีจังเลยเว้ย เรียบร้อยจังเลยเว้ย
นอนดิ้ง
หลับบ่
น่าจะง่วง
อืม เดี๋ยว ติดตัวแรก อันแรกมันได้ก่อน หืม
ไอพอดมันเหยียบหู
มา ติดมันก็จะติดขนตรงนี้นิดนึง แต่ไม่เป็นไร อืม เอาไม่เท่ากัน อ่า ไม่เป็นไร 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 ติดตามอืม
มันเจ็บ
ติด ติดหูมันดึงมาไม่เท่ากัน เลย สังเกตว่าหูมันไม่ มันตรงกัน เออ นี่เท่ากันละ อ่า หนูส่องทางนี้ไปดิ หนูส่องทางพ่อไป ให้เห็นตัวหมาแบบเต็มๆนิดนึง แล้วก็ให้เห็นหู
เห็นแล้วครับ ไม่เห็นหาง
ครับ หนูต้องมองภาพผ่านโทรศัพท์นะ หนูจะไปมองแบบผ่านตาเลย
มันมีคนที่มองผ่าน ตาด้วยเหรอ
ไม่ผ่านภาพ ไอ้นี่ไง
ผ่านภาพความเป็นจริง
เออที่ต้องมองผ่านโทรศัพท์ อ่า ได้แล้วครับ ย้ำอีกอันนึง อ่ะหนูดู หนูต้องมาส่องทางนี้มันจะสวย นี่เดินส่องทางนี้
มากินอิมพลาลัม
เดี๋ยวถ่ายพ่อก่อนถ่ายดีๆ
มันแซ่บดี
เดี๋ยวเพิ่งรีบ เดี๋ยวเพิ่งกิน เดี๋ยวเพิ่งกินครับ นี่ ติดไว้ก่อน ช่วยมัน ดันทรงให้มัน เออ นี่ หลับเหรอ อ่าไหนดูหน้าชี้อ่ะดูหน้าถอยหน่อย เออ <laughs> โอเค บ๊ายบาย
นะครับ